จอมใจจักรพรรดิ ตอนที่8จวนสกุลหลิวถึงคราวเคราะห์ตั๊กแตนจ้องจับจักจั่นหารู้ไม่ว่านกขมิ้นอยู่ข้างหลัง ปลายฤดูใบไม้ผลิเป็นช่วงเวลาที่ชาวไร่ชาวนาวุ่นวายกับการเพาะปลูก ประชาชนได้พักผ่อนร่างกายมาตลอดฤดูหนาวทุกคนต่างก็กระตือรือร้นเป็นอย่างยิ่ง ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาหลายต่อหลายเมืองสองฝั่งลำคลองล้วนเต็มไปด้วยเสียงจอกแจกจอแจของผู้คนที่เดินกันขวักไขว่ เป็นภาพของยุคแห่งความรุ่งเรืองโดยแท้ ฉู่เหยียนได้เห็นดังนั้นแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้าง ฝ่าบาทสื่อสีกงกงก้าวเข้ามาข้างหน้าเพื่อช่วยสวมเสื้อคลุมให้ก่อนจะกล่าว ถัดไปถึงเมืองอินซุยแล้วพะยะค่ะ ฉู่เหยียนพยักหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมาเพียงเหม่อมองออกไปไกลแสนไกลอยู่อย่างนั้น นายอำเภอเมืองอินสุยมีนามว่าหลิวปี้เป็นญาติห่างๆสายหนึ่งของหลิวกงแม้จะบอกว่าเป็นเพียงขุนนางขั้นเจ็ดตัวเล็กๆผู้หนึ่งแต่ก็มีคนอีกไม่น้อยอิจฉาริษยาหมายตาตำแหน่งนี้เพราะหากคลองเปิดใช้งานเมื่อไรโชคลาภก็ไหลมาเมื่อนั้นไม่ว่าจะเป็นเกลือจากทางใต้ธัญพืชจากทางเหนือตลอดจนใบชาและเครื่องเคลือบถูกขนส่งไปยังตะวันตกทั้งหมดนี้ล้วนต้องผ่านอินสุยเมืองเล็กแห่งนี้ไปทั้งสิ้น ต่อให้ไม่มีใจละโมบโลภมาก แต่โอกาสทำเงินก็ยังมีอยู่ทั่วทุกหนแห่งเมื่อเทียบกับชนบทห่างไกลแร้นแค้นที่อื่นแล้ว ที่นี่อุดมสมบูรณ์ร่ำรวยกว่าไม่รู้ตั้งกี่เท่าแม้รู้ว่าฉู่เหยียนจะลงมาเจียงหนานแต่หลิวปี้กลับไม่เป็นกังวลเท่าไหร่นักเพราะสมุดบัญชีไม่มีปัญหาอะไรปรากฏให้เห็น อีกทั้งภายในจวนที่ว่าการก็มีแต่คนของตนและคนต่างก็ลงเรือลำเดียวกันย่อมไม่มีใครจะไปกราบทูลเบื้องสูงเป็นแน่ยิ่งไปกว่านั้น ในเมืองหลวงยังมีหลิวไท่เยียท่านนั้นเป็นผู้หนุนหลังผู้ยิ่งใหญ่ของคนตระกูลหลิว ซึ่งไม่มีทางถูกโค่นล้มลงภายในเวลาชั่วประเดี๋ยวประดาวแน่ดังนั้นเช้าตรู่วันนี้เขาจึงอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าจากนั้นก็พาข้ารับใช้รอรับเสด็จที่ท่าเรือ รอบด้านมีประชาชนมารวมตัวกันเป็นจำนวนไม่น้อยทุกคนมีแววตาตื่นเต้นดีใจล้วนแต่มารอเข้าเฝ้าองค์เหนือหัวกันทั้งสิ้น เมื่อถึงเวลาเที่ยงวันในสุดเรือใหญ่ก็แล่นเข้ามาใกล้อย่างแช่มช้าธงสีเหลืองอร่ามโบกสะบัดบนยอดเสากระโดงเรือ เหล่าราชองครักษ์ยืนถือกระบี่อยู่สองฟากกราบเรือคมกระบี่สะท้อนแสงเย็นเยือกภายใต้ดวงตะวัน พาให้หลายต่อหลายคนอดรู้สึกหวาดหวั่นไม่ได้กระหม่อมน้อมรับเสด็จฝ่าบาทพระยาคาหลิวปี้นำทุกคนคุกเข่ารับเสด็จเหล่าไพร่ฟ้าประชาชนเองก็คุกเข่าเสียงดังฟึบฟับตามกันเป็นทิวแถว ณ ลานบ้านเล็กๆอยู่ห่างไปไม่ไกลเยี่ยจินกำลังตากสมุนไพรอยู่เช่นเคยท่าทางคล้ายไม่ได้ยินเสียงเอะอะมาถึงใดๆจะไม่ไปดูจริงๆเหรอไปไหลใช้รู้สึกคันหัวใจยุบยิบเสียเหลือเกินท่านอยากไปก็ไปเองสิข้าไม่ได้รั้งท่านไว้สักหน่อยเยี่ยจินถือตะกร้าใบน้อยยื่นคืนขึ้นเจ้าในหัวก็คนเหมือนกันมีสองตาหนึ่งจมูกทำไมต้องทอไปคุกเข่ามองดูด้วยล่ะก็จริงเนาะไปไหลชายนั่งยองอยู่บนเก้าอี้ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ลุกขึ้น แต่ไงข้าก็อยากจะไปดูไม่แน่ว่าอาจจะได้เงินก็ได้อย่างไรเสียนั่นก็คือฝ่าบาทเชียวนะเยี่ยจินนึกเสียใจเหลือเกินช่วยพาตาเฒ่าคนนี้ลงมาจากภูเขา ฉู่เหยียนเดินลงมาจากเรือหลิวปี้เงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้มกว้างฝ่าบาทรอบด้านเงียบกริบมีชาวบ้านขวัญกล้าหน่อยแอบชำเลืองมองและอดไม่ได้นึกชื่นชมอยู่ในใจฝ่าบาทรูปโฉมงดงามจริงๆกวานประดับหยก ยกรั้งพระเกศาสีดำครับดวงพระเนตรสว่างสุกใสดังดวงดาราพระนาสิกโด่งเป็นสันงดงาม ทั้งร่างแฝงกลิ่นอายสูงส่งหน้าเกรงขามจากนั้นชาวบ้านผู้นั้นรีบก้มหัวกลับลงไปแต่โดยดี กวานประดับหยกกวานก็คือที่ครอบมวยผมคนจีนในยุคโบราณใช้แสดงฐานะบรรดาศักดิ์ คาดมวยผมครอบมวยผม อ้ายชิงลุกขึ้นเถอะชูเหยียนก้าวไปหาพร้อมยื่นมือเข้าไปช่วยพยุงเขาขึ้นมาด้วยตัวเองหลิวปี้ยิ้มเสียจนใบหน้ายับย่นและกล่าวทักทายต่อซือซีกงกงแม่ทัพเสินเมืองอินสุยแห่งนี้ช่างคึกคักรุ่งเรืองนะเสินเซียนฟานเอ่ยใต้เท้าหลิวบริหารดูแลได้ดีจริงๆแม่ทัพเสินก็ชมเกินไปนี่เป็นหน้าที่ที่ข้าพึงกระทำอยู่แล้วขอรับเป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้วหลิวปี้ผินกายเปิดทางให้ที่จวนได้ตระเตรียมงานเลี้ยงต้อนรับเอาไว้เรียบร้อยเชิญฝ่าบาทเสด็จเถิดพะยะค่ะ ท่ามกลางฝูงชนตาเฒ่าคนหนึ่งกำลังแกะเมล็ดแตงโมชมเรื่องครึกครื้นแล้วยังยืดคอเขย่งเท้ามองอย่างสุดแรงอีกด้วยแค่มองก็รู้แล้วว่าเป็นคนชอบยุ่งเรื่องคนอื่นรอจนกระทั่งราชรถจากไปประชาชนแยกย้ายกันแล้วนั่นแหละเจ้าตัวได้กลับบ้านด้วยความอาลัยอาวรณ์ ไม่ได้เงินกลับมาหรือไงเยี่ยจินแกล้งแย่เมื่อเห็นเขาเดินคอตกเข้ามาในลานบ้าน ฝ่าบาทขี้เหนียวขนาดนี้ได้ด้วยเหรอไปไหลใช้กลับมานั่งที่โต๊ะหินกล่าวอย่างเกรี้ยวกราดดูแล้วคล้ายกับท่านหมอมากแท้ๆก็นึกว่าจะเป็นคนดีมีเมตตาซะอีกที่ไหนได้อย่าว่าแต่เงินเลยกระทั่งซาลาเปาสักลูกก็ยังไม่มีให้นี่ท่านว่าใครหน้าคล้ายเขากันเย่จินแววตาดุร้ายไปไหลใช้ตอบทันควันเจ้าเย่จินส่งเสียงเย็นเยียบจากนั้นก็เชิดคางขึ้นและค่อยๆเดินกลับห้องนอนไป ไปไหลไฉตบหน้าอกตัวเองเบาๆพร้อมผ่อนลมหายใจเฮือกใหญ่น่ากลัวเสียจริง ฉู่เหยียนไม่ชอบความหรูหราฟุ่มเฟือยดังนั้นหลิวปี้ย่อมไม่กล้าจัดงานเลี้ยงใหญ่โตอาหารแม้จะมีมากมายแต่ล้วนเป็นอาหารพื้นๆทั้งสิ้นสุราเองก็เป็นสุราเศร้าชิงหวงสุดแสนธรรมดาฉู่เหยียนสนทนากับผู้อื่นเรื่องการปรับเปลี่ยนเส้นทางลำคลองเพียงไม่กี่ประโยคและไม่ได้ถามไถ่เรื่องอื่นใดอีกหลังจากงานเลี้ยงเลิกราก็กลับไปพักผ่อนห้องนอนแต่หัววันกระทั่งเหล่าขุนนางต่างถิ่นก็ยังไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าฝ่ายหลิวปี้ถอนหายใจด้วยความโล่งอกนึกว่าอย่างน้อยก็จะถูกตรวจสอบบัญชีเสียอีกคาดไปถึงเลยว่าจะไม่เอ่ยถึงเลยแม้สักคำ หากอิงตามแผนการเดิมฉู่เหยียนจะอยู่ที่นี่เพียง2 วันเท่านั้นรอจนเรือเติมเสบียงได้เพียงพอเมื่อไหร่ก็เดินทางลงใต้ต่อไปยังเมืองเซียนเยี่ยแต่ใครเล่าจะคาดคิดว่าเพราะไม่กี่วันก่อนถูกลมโกรกตอนอยู่บนเรือทำให้ฉู่เหยียนต้องพิษลมเย็นเข้านับตั้งแต่วันที่สองถึงเมืองอินสุยเขาก็เริ่มมีไข้แล้วแพทย์หลวงให้ตามเสด็จเฝ้าดูแลอยู่5 วันเต็มกว่าฟื้นตัวกลับมาได้ในที่สุด ได้ยินว่าฝ่าบาทถูกพิษลมเย็นเข้าให้แล้วที่ลานบ้านเล็กไปไหลใช้ศอกสะกิดกวนท่านเป็นหมอก็ควรเสนอตัวไปถวายการรักษาไม่ใช่หรือไงเกิดโชคดีรักษาหายขึ้นมาก็ไม่แน่ว่าได้เข้าวังเป็นไปเป็นแพทย์หลวงเชียวนะอย่างข้าเนี่ยนะจะไปเป็นแพทย์หลวงให้เจ้านั่นเยี่ยจินใช้กระบวยตักขี้ไม้สาดใส่ไปด้วยความโมโห จากนั้นยกมือเท้าเอวกล่าวฟันไปเถอะไปไหลใช้กุมหัววิ่งจ้นออกไปข้างนอกนี่ท่านหมอคิดจะกินคนหรืออย่างไร ฝ่ายหลิวปี้เองก็รู้สึกกังวลกับเรื่องนี้แต่เขากลับไม่ได้กลัวว่าจะเกิดเรื่องขึ้นกับฉูเยี่ยนที่นี่อย่างไรเสียก็เป็นแค่พิษลมเย็นเท่านั้นที่เขากังวลก็คือไม่รู้ว่าพิษลมเย็นหนนี้เป็นเรื่องจริงหรือเท็จหรือหากว่าเท็จที่แล้วมีจุดประสงค์อะไรอยู่เบื้องหลังกันแน่ แต่ท้าวิตกกังวลเกินไปแล้วนะขอรับพ่อบ้านประจำจวนที่ว่าการนามว่าหลิวมานดูจะใจเย็นกว่าเขามากนัก ฝ่ายนั้นซุกมือในแขนเสื้อพรางกราดท่าทีไม่อนาทรร้อนใจฝ่าบาททรงประชวรทั้งท่านและข้าย่อมต้องถวายการรับใช้อย่างเต็มกำลังแล้วจะไปคิดถึงเรื่องอื่นอีกทำไมกัน หลิวปี้ทำท่าจะเอ่ยอะไรออกมาแต่ก็ยั้งไว้ชั่วครู่นั้นเขาไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่คิดจะถามมากหน่อยก็ไม่กล้ารู้สึกหวาดหวั่นเป็นกังวลไปหมด กระทั่งค่ำคืนยามพักผ่อนยังหนักอกหนักใจยิ่งพลิกกายไปมาจนอนุภรรยาใบหน้าบูดบึ้งจบจนฟ้าสางนั่นแหละถึงจะข่มตาหลับลงไปได้ทว่าเพิ่งจะปิดตาไปหยกๆกลับต้องถูกกองกำลังรักษาพระองค์หิ้วลงมาจากเตียงแม่ทัพเซินแม่ทัพเซินนี่มันหมายความว่าอย่างไงการหลิวปี้ตระหนกตกใจจนมาหน้าไร้สีทหารจับเจ้ากบฏที่โยนเข้าคุกซะ เสินเซียนฟานสั่งการน้ำเสียงเย็นเยียบกบฏเหรอหลิวปี้หน้าซีดเผือก คิดอยากจะเรียกร้องความยุติธรรมแต่กลับถูกต่อยจนกรามหลุดเสียก่อนและถูกจับลากเข้าคุกหลวงไปในทันทีคุกหลวง คุกเมือง จวนที่ว่าการนายอำเภอถูกกองกำลังรักษาพระองค์ล้อมเอาไว้เมื่อพวกชาวบ้านที่ตื่นนอนแต่เช้าเห็นเข้าต่างสับสนงุนงงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่พอกลับบ้านก็เอาไปขบคิดกับภรรยาของตนทุกคนล้วนเห็นว่าน่าจะเป็นเพราะความผิดฐานฉ้อราษฎร์บังหลวงของหลิวปี้ในช่วงหลายปีให้หลังนี้ถูกเปิดเผยแล้วจะถูกฝ่าบาทจับเข้าคุกจบจนกระทั่งตกค่ำถึงมีข่าวออกมาว่าสาเหตุเพราะแพทย์หลวงตรวจสอบเจอว่าอาหารในจวนสกุลหลิวมีพิษ วางยาพิษองค์เหนือหัวไพร่ฟ้าประชาชนยินเข้าใบหน้าซีดเผือกโทษหนักถึงขั้นสังหารล้างตระกูลประหารชีวิตข้าวชุโครธเช่นนี้ยังมีคนกล้าทำอย่างไม่เกรง ฟ้า ไม่เกรงกลัวฟ้าดินอีกหรือ ข่าวแพร่กระจายถึงหูของเยี่ยจินไป ไหลชายจ้องเขาด้วยความระมัดระวังฝ่าบาทถูกพิษแล้วนะท่านหมอจะไม่ไปดูหน่อยเหรอเยี่ยจินวางกรงบดยาข้ากับเขาไม่รู้จักมักกี่กันสักหน่อย กรงบดยาคือครกในสากขนาดเล็กใช้ตำหรือบดยา ใต้หล้านี้มีคนเจ็บป่วยมากมายแล้วท่านหมอจะรู้จักทุกคนได้อย่างไงไปไหลชายตอบไม่ใช่ว่าใครเจ็บใครป่วยก็ช่วยตรวจให้คนนั้นหรอกเหรอเยี่ยจินทุกเขาก่อกวนเสียจนไม่สบายใจเองเลยออกไปเดินเตร็ดเตร่ตามถนนเสียเลย ประตูจวนที่ว่าการถูกล้อมเอาไว้จนกลายเป็นเหมือนกำแพงเหล็กไปแล้วไม่เพียงมีกองกำลังรักษาพระองค์ที่ฉู่เหยียนพามาด้วยเท่านั้นแต่ยังมีกองกำลังรักษาการเสินเซียนฟานระดมมาจากที่อื่นอีกด้วยตอนแรกที่เยี่ยจินได้ข่าวยังรู้สึกสับสนวุ่นวายใจอยู่หรอกแต่ต่อมาพอค่อยๆลองคิดให้รอบคอบอีกทีก็พบว่าหากไม่มีการเตรียมรับมืออะไรมาเลยจนถูกวางยาพิษจริงและใครนั่นไหนเขาเตรียมจัดวางกำลังคนและม้าจำนวนมากมายขนาดนี้ในเขตใกล้เคียงไว้ล่วงหน้า เพียงเพื่อมารอจับกบฏเอาวันนี้กันเล่า หมอเทวดาเยี่ยกระทืบเท้าด้วยความโกรธเกรี้ยวจากนั้นก็เดินฮึดฮัดไปกินข้าวร้านอาหารดับโมโห ตอนเด็กก็ชอบแกล้งป่วยหลอกบิดามาแล้วโตมาก็ยังนิสัยเหมือนเดิมอีกเห็นทีจะเห็นอกเห็นใจคนผู้นี้ไม่ได้จริงๆ ฝ่าบาทในห้องหนังสือของจวนที่ว่าการเซินเซียนฟานกล่าวหนังสือรับสารภาพเขียนเสร็จแล้วหลิวปี้เองก็ลงนามแล้วด้วยกระหม่อมจะนำคนกลับไปยังเมืองหลวงเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ ฉู่เหยียนพยักหน้าการเดินทางครั้งนี้อันตรายนักลำบากแม่ทัพแล้วเป็นหน้าที่อันพึงกระทำของกระหม่อมอยู่แล้วพะยะค่ะเสินเซียนฟานกล่าวเพียงแต่หากว่าชีหนานหวังอยู่ในเมืองหลวงเขาไม่ทำให้เจ้าลำบากแน่ฉู่เหยียนขัดและหากเขาไม่รู้จักหนักเบาขึ้นมาจริงๆก็ให้เขามาหาเราที่เจียงหนานด้วยตัวเองก็แล้วกันพะยาคาเสินเซียนฟานก้มศีรษะรับพระบัญชาพอออกจากห้องหนังสือก็นำคนและม้าจำนวนหลายสิบลงแส้เร่งม้าเดินทางติดต่อกันทั้งวันทั้งคืนมุ่งหน้าตรงกลับไปยังเมืองหลวงอย่างลับๆ หลิวปี้ฆ่าตัวตายหนีความผิดระหว่างอยู่ในคุกภรรยาลูกทั้งหมดถูกเนรเทศไปไหหนานนายอำเภอก็หมายจะมารับหน้าที่ภายใน10 วันกองกำลังรักษาการมาแทนที่ทหารยามรักษาประตูเมืองที่มีอยู่เดิมคอยตรวจสอบประชาชนที่เข้าออกอย่างละเอียดทุกวันกระทั่งแมลงวันสักตัวยังไม่อาจจะเล็ดลอดไปได้ตามใจชอบฉับพลันบรรยากาศในเมืองก็ตึงเครียดขึ้นมาแค่เดินไปตามท้องถนนก็พาให้รู้สึกอึดอัดใจ เย่จินกำลังครุ่นคิดวางแผนว่าตัวเองควรจะย้ายออกไปอยู่เขตอื่นก่อนหรือไม่ไว้รอให้ที่นี่สงบลงแล้วค่อยกลับมาอีกที ท่านหมอ จะไปไม่ได้นะไปไหลชายยื้อห่อสัมภาระของเขาเอาไว้ไม่ยอมปล่อยมือเมื่อคืนวานข้าได้อ่านปรากฏการฟ้านี่ท่านอ่านปรากฏฟ้ากับเขาเป็นด้วยเหรอเย่จินตับหมดอย่างไม่เชื่อถือย่อมต้องเป็นสิไปไหลชายพยักหน้าเย่จินถามแล้วเห็นอะไรบ้าง ไปไหลชายตอบแพะเข้ารังหมาป่า เย่จินส่ายหัวอย่างท่านเนี่ยนะไปนั่งทำนายดวงชะตาข้างถนนแล้วก็เงินสักอีแปะเดียวคงจะหาไม่ได้พูดจาไพเราะรื่นหูไม่เป็นก็แล้วไปเถิดแต่กระทั่งจะพูดอะไรที่เป็นมงคลสักหน่อยก็ยังไม่ได้ด้วยนี่สิแพะเข้ารังหมาป่าอะไรกันฝ่าบาทยึดทรัพย์ บ้านหลิวปี้แต่กลับเจอเงินเพียงไม่มากไปไหลใช้จูปากที่นั่นน่ะเป็นขุนนางคดโกงตัวใหญ่เชียวนะกอบโกยอะไรได้ก็กอบโกยแท้แท้ ท่านคิดจะพูดอะไรกันแน่เย่จินทำหน้านิ้วเงินไปไหนหมดลองถามแต่เท้าเฉิงหัวหน้ากองกำลังรักษาการที่ถูกโยกมาจากชีหนานหนนี้ดูสิน่ากลัวว่าจะแจ่มแจ้งกันเยอะทีเดียวเชียวไปไหลฉายแทะเมล็ดแตงโมต่อเปี้ยจินผุดลุกขึ้นยืนในทันทีได้ยินมาว่าแม่ทัพเซินกลับเมืองหลวงไปแล้วด้วยไปไหลใช้เอ่ยต่ออย่างไม่รีบไม่ร้อนหลิวปี้ก็ตายแล้วแต่ใครบอกกันแล้วว่าก่อนหน้านี้คนที่คุมจวนว่าการอำเภอเป็นเขาเย่จินกระทืบเท้าหมุนกายและวิ่งออกจากลานบ้าน ในจวนที่ว่าการหลินยงนายอำเภอได้เพิ่งย้ายมาใหม่ถูกมัดมือไพล่หลังและถูกจับโยนเข้าคุกเพียงชั่วข้ามคืนกองกำลังรักษาการตรงนั้นกว่าครึ่งก่อกบฏทั้งยังกักขังฉู่เหยียนไว้ในจวนอย่างเงียบเชียบ ฉู่เหยียนยืนมือไขว้หลังอยู่กลางลานมองดูหลิวม่านกับเชิงชวนหัวหน้ากองกำลังรักษาการเบื้องหน้าด้วยสายตาเย็นชา รวบรัดจริงเนาะ <laughs> งงไม่งง ดูว่าหน้าถูกไหม ถูก บังอาจสื่อสีกงกงยืนขวางอยู่ด้านหน้ายังไม่รีบถอยออกไปอีกหลิวม่านน้ำเสียงคลุมเครือในเมื่อเรื่องกลับมาถึงขั้นนี้แล้วก็ขอฝ่าบาทประทับต่ออีกสักระยะเถิดพะยาค่ะรอให้เมืองหลวงมีข่าวมาก่อนและค่อยออกไปยังไม่สายดีเหลือเกินฉู่เหยียนไม่ใส่ใจเขาแม้สักนิดเอาแต่มองเชิงชวนด้วยสายตาเย็นเยียบเราดูเจ้าผิดไปจริงๆเชิงชวนไม่ปริปากไม่หน้าขาวซีดเดิมทีเขาเป็นแค่พ่อครัวทหารตัวเล็กในกองกำลังตงหนานอาศัยการสนับสนุนจากฉู่เหยียนถึงไต่เต้าจนมาเป็นหัวหน้ากองได้เพียงแต่ว่าพอมีอำนาจในมือมากเข้าการเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดความโลภโมโทสันด้วยเหตุนี้ถูกหลิวปี้จับจุดอ่อนได้ฉู่เหยียนเองนั้นแต่ไหนแต่ไรมาเวลาลงโทษขุนนางฉ้อฉลก็ไม่เคยอ่อนข้อให้อยู่แล้วอย่างไรเสียก็มีแต่ตายกับตายลูกเดียวดังนั้นเขาจึงต้องร่วมมือกับสกุลหลิวอย่างไร้ทางเลือกแต่ไม่คาดคิดเลยว่าฝ่ายนั้นจะกล้าถึงขนาดนี้แต่ในเมื่อลงเรือโจรไปแล้วต่อให้หนทางข้างหน้าจะมีเพียงทางตายก็ได้แต่กล้ำกลืนฝืนทนนั่งลงไปเท่านั้น จบตอนครับ